สวัสดีครับ ผมบอสชนะกันนะครับ วันนี้เนี่ยมีคนเขาป้ายยามาว่า อยากให้ผมมาคาเฟ่เก๋ๆที่หนึ่งมาให้กินนมปั่นอร่อยๆด้วย แต่ไม่รู้ คาเฟ่เหรอ เฮ้ยรถน่ารักอะ ไปครับ ไป
ชมพูอธิตาเองค่ะ หืม สดชื่นมาก
เอาชมพู
เป็นยังไงบ้างคะกับ Dutch Mill Milk Cafe
โอ้โห ตรงปกไม่จกตาสุดๆ มีความน่ารักแถมยัง move ได้ เรียกได้ว่าไปจอดตรงไหนเนี่ย ทุกที่ can be cafe ได้เลย แล้วที่อยู่ในมือเราสองคนนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ชมพูก็ต้องคู่กับนมชมพูสิคะ ตัวเนี้ยเป็น Puppy Love ส่วนของพี่บอสเนี่ยก็คือ Snow Malt ค่ะ
เฮ้ย
ดีใช่ไหม
อร่อยเลยสดชื่นด้วยถ่ายรูปสวยจริงๆครับ
แน่นอน 20 บาทราคาดีมากค่ะ ทำทานเองที่บ้านก็ได้ง่ายๆแบบนี้เพียงแค่มี Dutch Mill Milk Cafe
ถ้าชอบอะไรใส่เองได้เลยครับ
สัมผัสความหอมจากดอกไม้4ชนิด หอมสดชื่น4เท่า ใหม่ดาวนี่มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100% หอม สดชื่น ยาวนาน ดาวนี่
แม่เชื่อว่าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี หน้าที่ของแม่ก็คือสนับสนุนเขาให้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
ทำทุกวันให้สดชื่น เมนทอส สดชื่น ใช่เลย
คิดได้บามบรรเทาอาการคันจากแมลงกัดต่อย และอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดคิดได้บามพกติดตัวเพื่อลูกน้อยทุกเวลา
ต้องกล่องนี้ นม UHT S26 Go Pro เพิ่มสฟิงโกไมลิน 150% เพิ่ม DHA 3 เท่า ซื้อเลย
พี่น้องชาวโคราชมาม่วนซื่นกับดวลเพลงชิงทุนสัญจรณตลาดเซฟวันในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้ตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับพิธีกรประจำรายการแฟรงค์พักชน และเหล่าศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ลำยองน้องหินห่าว เต๋าภูสินรวมถึงแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุน และพิธีกรรับเชิญเนสเซไวเวอร์เต็มอิ่มกับบูธกิจกรรมพร้อมลุ้นรับเงินทุนจากวงล้อกลับบ้านไปอีกด้วย และการประกวดร้องเพลงชิงเงินทุนแบบที่ยกรายการไปไว้ตรงหน้าคุณ ชมฟรีตลอดงาน พบกันในงานดวลเพลงชิงทุนสัญจรสนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ
ดีมอลสนับสนุนทุกการเล่น ให้ fail ได้ fail จนดีมอล
โอ้ยจุ๊บจิ๊บ
ปัญหาจุบจิ๊บในช่องปากจัดการก่อนบานปลาย ด้วยคอเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
บอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บ
บ้านนี้โดนของ ของไม่ดี ของที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่
เป็นของอะไรครับอาจารย์
ของปลอม
ซื้อเครื่องกรองน้ำไม่อยากโดนของปลอม
ซื้อที่บ้านกรองน้ำ
บ้านกรองน้ำ บ้านเดียวครบ จบเรื่องน้ำ
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
โชว์ผิว เท่าที่ผิวอยากโชว์ เภสัช Body Whitening Lotion ผิวสวยพร้อมโชว์
คืนนี้มาสนุกกันต่อกับ High Season ประจำภาคฤดูร้อน กับก๊วนศิลปิน GMMTV สุดจึ้ง
ใส่เต็มน้องใส่เต็ม ทำไมฝั่งนี้ไม่ไปเลยวะฝั่งซ้ายใส่เต็มใส่เต็ม เล็กตกไปจอยไหม
ห้ามพลาดคืนนี้ 3 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31
รู้ไหมว่าดาวที่เรานั้นเคยนั่งมองมันยังคงสวยงามแต่ว่ามันไม่สวยเท่าตอนมีเธอ ฉันพาใจ ที่จำกลับมานั่งที่เดิมเพียงเพื่อผ่านคืนนี้ไปโดยลำพัง
ดึงราคา ถูกจริงต้องดึงราคา
ถึง 14 ตุลาคมนี้แลกซื้อไข่สุดคุ้มเพียงฟองละ 1 บาท ดาวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ราคาสมาชิก 47 บาท ชุดชั้นในหลากแบรนด์ซื้อ 1 แถม 1 มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน ถ้าใจเราได้ทุกที่ Can Be Cafe Dutch Mill Milk Cafe ยาสีฟันสมุนไพรข้อบาเดนตัวจบเรื่องฟันแข็งแรงที่ผู้ใช้บอกต่อ ทดลองขับ BMW ได้ที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ บ้านกรองน้ำเครื่องกรองน้ำคุณภาพดี การันตีของแท้100%